เรามีนัดครับกับสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ Beachy นี่ตื่นเต้นมากๆนะฮะถือว่าเป็นสัปดาห์เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่สดใสมากๆที่ Beachy มาเยือน Mellow POP ของเรานะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสี่สาวครับทักทายแล้วก็แนะนำตัวกับแฟนๆที่ Mellow เลยฮะใครก่อนดีครับฝั่งนู้นก่อนเลยก็ได้นะฮะเชิญครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถุงแป้งนะคะ เป็น main dance แล้วก็แรปไทยค่ะ
สวัสดีด้วยครับถุงแป้งครับ
สวัสดีค่ะแพมนะคะเป็น leader แล้วก็เป็น main vocal ค่ะ
อ๋อน้องแพมนะฮะ
สวัสดีค่ะกิวี่นะคะเป็น visual แล้วก็ sub vocal ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ เป็นแรปญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นนิดนึงครับผมญี่ปุ่น
こんにちは
อ่าฮะ
เนเน่です。
นี่
日本語のラップをしています。
นี่เดี๋ยวพี่ลงแอบถามนิดนึงนี่คือเราเป็นเอ่อเด็กญี่ปุ่นมาเรียนที่เมืองไทยหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อภาษาไทยชัดเจนมาก
ขอบคุณนะคะ
ชอบ
ชอบชอบ
ตอนแรกพี่ก็ต้องเอ๊ะเอ๊ะเข้ารายการนี้พี่หลงจะต้องมีล่ามภาษาญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าไม่ต้องเลยคุย
ชอบชอบ
ต้องต้องมีนะนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเออแต่คุยรู้เรื่องนะครับแล้วก็สาวๆ Beachy นะฮะถือว่าตอนนี้เดบิวต์เปิดตัวมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่แล้วแต่ก็ก่อนอื่นขอถามกันเลยฮะสี่สาวนี้มารวมตัวกันในนามของ Beachy เนี่ยได้ยังไงครับยังไงฮะน้องแพม
เอ่อพวกเราผ่านการออดิชั่นคัดเลือกเข้ามาค่ะ
อืม อืม
ใช่จริงๆก่อนหน้านี้เราเรามีแปดคนสุดท้ายแล้วก็มาคัดกันจนเหลือสี่คนตามนี้ค่ะ
ครับผม โอ้ยคัดกันแบบเข้มเข้มเข้มเลยทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีกจนเหลือสี่คนสุดท้าย
ถูกต้อง
นะครับแล้วไอ้วง Beachy ตัวนี้นะฮะหรือว่าชื่อที่เราใช้เนี่ยมันสื่อถึงอะไรครับน้องๆครับ Beachy ใน
อ่า
ในความรู้สึกของพวกเรา
ถ้า
อือฮึ
เอ่อคือด้วยคอนเซปต์ของ Beachy ค่ะจะเป็นแบบเซ็กซี่สดใสใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าอะไรที่มันจะสื่อถึงความแบบเซ็กซี่สดใสอะไรเงี้ยเราก็เลยนึกถึง
ครับ โอ้ใช่อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
beach
อ่าโอ้โหแววตาหนูเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
อ่าถึง beach อะไรอย่างงี้
<laughs> นี่ขนาดคุยกันนะคุณคุณผู้ฟังฮะถ้าเกิดใครดูอยู่ตอนเนี้ยคือแววตาสายตาน้องคือเซ็กซี่มากเลยอ่ะเออยังไงต่อฮะ
ใช่แล้วแล้วเราก็เลยแบบเหมือนเติมเล่นคำให้เป็นแบบ Beachy ให้มันดูแบบ
อืม
girl girl ขึ้นนั่นเอง
ใช่ ความเป็น summer girl ด้วยค่ะ
อืม เป็นแบบ summer girl นะฮะแล้วก็สไตล์การแต่งตัวดูเซ็กซี่ด้วย
ใช่
เอ็ม วี นี่คือโอ้โหพี่ดูแล้วมันมันมันอยู่ในรถไฟใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
กำลังจะไปที่ไหนครับรถไฟขบวนนี้
่ คือตอนนั้น
ไปทะเลเนาะ
ไปทะเลเหรอเออหรือเราจะไปทะเล
รถไฟกำลังจะไปทะเลด้วย
คือคือตัวคอนเซปต์
เออ
เอ็ม วี อะค่ะเหมือนเราอะเป็นโจรที่จะไป
ครับ
สี่สาวสี่ character ค่
อ๋อสี่สาว
เออเอ
อืมที่
ะ
อ
ที่จะไปปล้นใช่ไหมกีวีเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เออ
ก็จะแบบว่าเขาเป็นแต่ละ character ที่แตกต่างกันแต่ละคนค่ะก็จะมีอาวุธแล้วก็ไปปล้น
ครับ อืม
พี่
พี่จาวิ
พี่จาวิส
อื
สค่ะ แต่ว่าต้องไปติดตามต่อค่ะว่าเป็นยังไง
ม นั่นน่ะสิโอ้ยสี่สาวด้วย
ใช่
character ทั้งสี่คนนะฮะ มารวมตัวกันในแบบ Beachy อย่างนี้ character แต่ของของแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องมีความแตกต่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าของเราเนี่ย character เป็นยังไงบ้างครับใน
ค่ะ
ในวง
ค่ะของถุงแป้งก็จะเป็นแบบ fierce fierce อ่าเป็นแบบสาย
อืมอืมอืม
strong
อืมอืมถุงแป้งจะสาย
ใช่
strong เลย
ใช่
เต้นแบบรุนแรง
ค่ะ ใช่ ชอบความรุนแรง
เออเซ็กซี่แบบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคิดนะคิด
<laughs> เซ็กซี่แบบไฟลุก
ใช่
อื
ค่ะ
อืม
มถ้าเต้นพี่โด่งเห็นแล้วแหละจังหวะที่พวกเธอควงสะโพก
เอ้
โอ้ยอื้อหือใช่ไหมใช่ไหมมันจะมีจังหวะหมุนอะไรเงี้ยโอ้โหไฟลุกมาก
ย เดี๋ยวต้องขอให้พี่โด่งเต้นด้วยกันแล้วนะคะเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว <laughs> leader วงนะฮะเรา character เป็นยังไง
เอ่อจะเป็นสวยแบบ
ครับผม
โตหน่อย
อืมอืมอืม
อืมใช่
สวยจริงๆ
อย่างที่พี่โด่งเห็นอ่ะหนูหนูพูดไม่ทันพี่โด่งเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่สวยจริงๆนะฮะแล้วแววตาเวลาที่สัมภาษณ์พูดคุยฮะคุณผู้ฟังฮะอยากให้แบบสัมผัสกับแววตาของน้องมาพูดไปด้วยส่งประกายแบบความเซ็กซี่ของ Beachy ไป้ด้วย
โอ ยขอบคุณค่ะ
เออแล้วเราอะฮะเป็นไงบ้างฮะน้องกีวี
สำหรับหนูนะคะจะเป็นความขี้เล่นค่ะแบบว่าความแบบว่าเออแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าขี้เล่นค่ะ
ครับผม อืม อื
ดูซุกซน
มอืมดูซุกซนโอ้โหแต่ละคนนี้สไตล์นี่แตกต่างกันเลยนะฮะน่ารักสดใสขี้เล่นก็ต้องนึกถึงกีวีชื่อน่ารักด้วย <laughs> เน่ๆฮะญี่ปุ่นของเรา character ยังไง
เป็นน่ารักน่ารักค่ะ
อือฮึ
ว่าเอ่อฉันอายุน้อยน้อยสุด
โอ้นี่เป็นอ่าเป็นมักเน่เลยอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นน้องเล็ก
ใช่
น้องเล็กเลยเหรอ
ใช่
ใช
อ๋อแล้ว
่
ใช่ก็ต้องแบบน่ารักน่ารักเป็นลูกสาวนิดหน่อย
ไงต่อฮะ อ่าเป็นลูกสาวลูกสาวคือแบบเป็นลูกสาวของวงเป็นน้องเล็กของวงเดี๋ยวน้องเล็กน้องเล็กของวงเนี่ยถ้าเกิดภาษาญี่ปุ่นเขาต้องใช้คำว่าอะไรฮะน้องเล็กของวง
อ่าเป็นลูกสาวเป็นลูกสา ว น่ารักจัง
อ่าต่อ
อ่ะ
อิโมโตะ
อิโมโตะเป็นอิอิโมโตะของวง
อิโมโตะ ใช่
อ๋อ
อืมแต่
<laughs> ใช่นะใช่นะคือไม่งงนะคืออย่างเกาหลีก็จะมีแบบมักเน่ของวงไอ้นี่คือน้องเล็กสุดอะไรเงี้ยเราก็เป็นอิโมโตะของวง
อ่า ก็คือ พูดถูกไหมอันนี้ได้พูดถูกไหม
ค่ะ
เนาะ
ถูกถูกต้อง
อิโมโตะโอเค
ถามเนเน่ก่อนนะฮะไหนๆตอนนี้เราเข้ามาเป็นไอดอลกันแล้วจุดเริ่มต้นของเราทำไมถึงอยากจะเป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปอยากจะเป็นไอดอลสาวในความรู้สึกของเราฮะให้เนเน่คิดก่อน
อืมก็
เออ
อ่าที่ตอนเด็กๆเนี่ยชอบเต้นมากๆแล้วอยากทำทำงานแบบมีเต้น
อืม ชอบเต้นมากอืมอืม
ใช่แล้วเอ่อสตาร์ทอายุสามขวบสี่ขวบอันนี้
สามสี่ขวบขยับมุดร่างกาย dance แล้วโอ
ใช่ใช่ ใช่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 
้
แล้วอยากทำงานมีเท่นแล้วมี
ครับ
Beachy แล้วเฮ้ย
อืม
อันนี้มีเต้นโอ้ยอยากเต้น
เออเออเออพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจเออเออนะฮะคือความฝันของน้องที่อยากมาเป็นไอดอล
โอ้โห
อืมดูน้อง
พี่โด่ง แปลให้คุณผู้ฟังฟังนะฮะคือน้องเขารักในการเต้นมากเขาเต้นมาตั้งแต่ตอน
อืม
สามสี่ ขวบเพิ่งเดินแบบเพิ่งวิ่งแข็งแรงก็เริ่มเต้นแล้วเออนี่พี่แปลให้เลยวิ่งเสร็จปั๊บปุ๊บหนูเต้นเลยดีกว่าแล้วทีเนี้ย
อ่า
พอมาเจอเฮ้ย Beachy มีเต้นด้วยอุ้ยฉันอยากจะเข้าไปเป็น member ของวงนี้
อ่า
ใช่
นะฮะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นความฝันของการเป็นไอดอลของเนเน่เขา
อะไรหรอ
เออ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 คือแบบนี้เลยแบบนี้เลยที่พี่พูดนะฮะ
เนาะเน่เน่ ใช่ใช่
จนกระทั่งมาเป็น
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
เออ
จนกระทั่งมาเป็น member ของ Beachy รู้สึกยังไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกว่าสนุกสนุกมาก
อืม
แล้วมีซัมซัมสาว
สามสาว
ซัม
อืม
แพมถุงแป้งกีวีเออฮะ
สาว ใช่แบบช่วยกันช่วยกันอันนี้
ครับ อ่า
แล้ว
เราเราได้เราได้ปลดปล่อยความฝันของเรา
เนาะ หนูเห็นพี่ดง ลุ้นมาก
เราได้ทำในสิ่งที่เราหวังไว้ปลดปล่อยพลังออกมาเป็น Beachy นี่พี่แปล
สนุกในที่สนุกในชีวิตที่สุดค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
โอเคจบ
พี่เข้าใจ
จบดีจบ
ดีจบ
เข้าใจ
ดี
ดี
ใช่
เออทำให้มีความสุขในชีวิตมากที่สุด
ดีดี
ใช
นะครับตั้งแต่ได้เข้ามาเป็น
่
Beachy โอ้โหสุดยอดมากฮะเนเน่ฮะกีวี่ล่ะจ๊ะเออเป็นยังไงบ้างทำไมถึงอยากมาเป็นไอดอลสาวครับ
ก็อย่างตอนเด็กๆเลยนะคะ หนูเป็นแบบเด็กกิจกรรมชอบเต้นแบบว่า
อืม อืม
มีงานโรงเรียนหนูก็จะแบบไปขอครูเต้นด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าการเต้นมันสนุกค่ะ
ครับผม โอ้
หนูก็
อ่าฮะ
อยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะเป็นอยากจะอยากจะขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีตรงนั้นด้วยแบบ
อืม อืม
ทุกๆเวทีอยากแสดงให้คนเห็นว่าตัวหนูมีความสามารถ
อื
อืม
มนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรา
ใช่
นะฮะรักการเต้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมในโรงเรียนคุณจะเห็นหน้ากีวีคนแรกเลยอาจารย์จะต้อง
ใช่ค่ะ
อ่า
นึกถึงหน้าเราก่อน <laughs> เพราะเป็นเด็กชอบแบบว่าหลงใหลในการร้องการเต้นนะครับแล้วก็จนมาเป็นไอดอลใน Beachy ในวันนี้น้องแพมเองล่ะฮะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แพมก็เหมือนกันกับคล้ายๆกับทุกๆคนก็คือแบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะชอบทำกิจกรรมที่โรงเรียนอยู่แล้วค่ะใช่คือขอครูเต้นขอครูถือป้ายประจำมาชอบเสนอหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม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  เออ เออเออเออ
ชอบชอบที่เวลาอยู่บนเวทีชอบ feeling แบบนั้น
อ่าฮะ
แล้วด้วยแบบพอโตมาเราก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าอุ้ยเราอ่ะมีความสามารถนะพี่โด่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
โอ้ยเออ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 ดีดี
อุ้ยเราอยากให้คนอื่นนะเห็นความสามารถเห็นศักยภาพเราอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเอ่อเริ่มเดินทางเป็นนักล่าฝัน
ครับ อือฮึ อ่าอ่าอุ้ยเหมือนพี่เลยพี่ก็เดินทางเป็นนักล่าฝันเหมือนกันเลยนะ
อืม เฮ้ยยังไงคะ ยังไงยังไง
สมัยเด็กๆพี่ก็เป็นเป็นแบบประกวดอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ไหมล่ะ
เออน้องแพมนี่ก็ผ่านเวทีประกวดอย่างนี้เลยใช่ป่ะเดินทางออดิชั่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อโหยเป็นเด็กที่มีความฝันและมีความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นไอดอลให้ได้นะครับแล้วเห็นบอกว่ามาจากต่างจังหวัดเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะหนูหนูเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อือฮึ โอ้ยบ้านเดียวกันเลย
บ้านหนูจำได้ตอนพี่โด่งแข่งนี้มีรถรถโฆษณาด้วยนะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะสิเออ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะตอนนั้นก็คือตอนพี่ประกวดน่าจะสิบห้าปีที่แล้วเราน่าจะยังเด็กมากอยู่
ใช่ใช่แต่หนูก็ทัน
อ๋อ
เพราะหนูก็ติดตามตลอดค่ะเพราะว่าชอบชอบ
ครับ
ชอบการเป็นศิลปินศึกษาแนวทางพี่ๆว่าเขาเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เข้ามาออดิชั่นเดินเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไง
ใช
จนวัน่นี้เราเองก็ได้เป็นไอดอลของน้องๆอีกอีกหนึ่งคนโอ้โหแล้วอยู่ในนามของวง Beachy ด้วยนะฮะ แล้วผมเชื่อว่าวงนี้เนี่ยน่าจะยังมีปลดปล่อยอะไรที่แบบพลังงานหรือว่าความเซ็กซี่ร้อนแรงให้กับแฟนๆได้ดูกันอีกเยอะมาก สวยมากๆนะครับ
แน่นอนค่ะ
เป็นคนที่หน้าตาสวยมากเลยครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะหรือว่าคนร้อยเอ็ดเขาจะหน้าตาดีโอ้
ครับผม โอ้ย นี่ชมกันไปชมกันมาอุ้ยตายแล้วน้องแพมนะฮะ
ย
อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของน้องแพมนะฮะคุณผู้ฟังครับ ไปที่ถุงแป้งบ้างดีกว่า ถุงแป้งเริ่มต้นอยากจะเป็นไอดอลได้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆเอ่อตัวหนูอ่ะก็ประกวดมาจะคล้ายๆกับพี่แพมใช่ออดิชั่นประกวดแล้วก็หนูเคยเป็น
ออดิชั่นเหมือนกันอือฮึ
To be number one ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็เอ่อประเอ่อออดิชั่นแบบรายการรายการ
อ๋ออ่าๆครับ
The Star อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบไปมาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็
อืมอืมอืม ครับ นักล่าฝันเช่นกันนี่เราอ่ะ
ใช่
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เป็นสายนั้นแล้วก็เรียนการแสดงทำทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชื่นชอบอยากจะ
ครับ
perform อยู่บนเวทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตัวหนูอะอยากเป็นศิลปินแล้วก็
อือฮึ
perform บนเวทีจริงๆอยากสร้างเหมือนเหมือนแบบเราได้ทำตามความสุขของเราตามความฝันของเราและอยากจะมอบตรงเนี้ยให้กับคนคนดูแล้วก็แฟนคลับให้มีความสุข
อืม อ่า อ่า ส่งความสุขให้กับคนที่มาเห็นเราหรือว่า entertain ให้เขามีความสุขอ๋อ
ใช่เขาจะได้มี ใช่เขาจะได้มีความสุขเหมือนแบบที่เรามีความสุขด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่คือเป้าหมายนะฮะของเขาน้องเขาครับ คืออยากจะส่งต่อความสุขในสิ่งที่เขารักและในสิ่งที่เขาถุงแป้งทำแล้วรู้สึกหนู happy อยากจะส่งพลังงานบวกเนี้ยให้กับแฟนๆ
ใช่ ให้กับเขาใช่
อื้อหือจนกระทั่งมารวมกันเป็นในนามของ
ค่ะใช่
Beachy ถามนิดนึง
บิช
การที่เราจะมาเป็นไอดอลเนี่ย เราจะต้องมีไอดอลในดวงใจของเราด้วย
ค่ะ
อืม
ไอดอล Playroom อย่างของพี่โด่งเองตอนประกวดผมก็มีไอดอลของผมเป็นแบบชองจีอุนอะไรเงี้ย
อ่า
เรนอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
ของเนเน่มีไหมมีไอดอลของตัวเองไหม
อื
เออ
ม
ให้คิดก่อนให้คิดก่อนเอาฝั่งเอา
อืม
ให้
ได้ได้
อ่าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
เนเน่คิดก่อน เรามีไอดอลไหมถุงแป้งอ่า
ได้ มีค่ะพี่โด่งของหนูอ่ะจะมีแบบหลายเจน
เออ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 ได้ได้ได้เพราะเราอยู่ในช่วงช่วงช่วง
อืมโอเคได้
ใช่
ช่วง generation ไหน
ใช่ค่ะ ช่วงตอนแบบเด็กๆอ่ะหนูจะ
ครับ
ชอบพี่แคทเทีย
อ่าอู้เต้นเลย
ใช่หนูจะ ใช่เลเฮเลเฮเลวังกา
โอเคนะคะตึ๊ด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 เนี่ยไม่เกินแปดบรูดี้เราไม่โดนปรับอื้อหือต่อ
อะไรอย่างนี้ ใช่ ใช่ค่ะก็จะจะเต้นเพลงของพี่แคทเนี่ยหน้าหน้าทีวีที่บ้านอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ
เออ อื ม
โตมาอีก step หนึ่งแบบวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยจะชอบพี่แกรนเดอะสตาร์
ครับ โอ้สายเต้นทั้ง
อืม
สายเต้นสายเต้น
นั้นเลยเนี่ยเออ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 
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะชอบเอ่อลิซ่าค่ะ
ครับ แบ็คพิงโอ
ใช่ ค่ะช้อบ
อืม
ย
perform ชอบแบบมองเขาแล้วดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขแล้วเรา
อะจริง ครับ
อยากพัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ทำให้ได้ทำให้ได้ให้เป็นลลิสามโนบาลอีกหนึ่งคน
ได้
อืม
นะฮะเพราะเวลาเขาเต้นเขาเลยเหมือนที่เอ่อเราบอกอ่ะมันจะปลดปล่อยพลังแววตา inner passion ต่างๆนะฮะเราต้องเป็นให้ได้พี่เชื่อมั่นแพมนะฮะไอดอลของเราคือใครครับ
ใช่ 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 อืมขอบคุณค่ะ
แพมจะชอบดูตั้งแต่เด็กๆแพมจะชอบดูแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพมจะชอบเอ่อฮยอนอา
อืมอืมอืม ฮยอนอาอ๋อจากเอ่อ member โฟร์
โฟมินิตใช่ค่ะคือชอบเวลาเขา
Minute เออ
perform เขาจะมีความแบบเขาจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปแบบไม่เหมือนใครใครได้ดูก็ต้องตกหลุมรักเขาอ่ะพี่โด่ง
อืมอืม เต้นเก่งด้วยฮยอนอา
เต้นเก่งเซ็กซี่น่ารัก่เป็นตัวเองโอ๊ยหนูหลงอีกแล้ว
ใช ใช่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเกิร์ลกรุ๊ปหรือโซโล่เดี่ยวของเขา
ก็ดีใช่ใช่หนูก็อยาก้จะเป็นให้ได้แบบนั้น
ไฟลุกมาก โอ นะครับโอ้ยถ้าเต้นได้แบบฮยอนอานี่คือไฟลุกอีกแล้ว
ลุกไม่ไหวลุกขึ้นเลยเลยค่ะ
<laughs> กิวี่ล่ะครับ มีไอดอลเป็นของเราไหม
ของ มีค่ะของหนูก็เหมือนของเจ๊แพมค่ะเพราะว่าในเพลงแรกเลยที่หนู
เฮ้ยชอบฮยอนอาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่หนูเต้นครั้งแรกเลยหนูแกะเพลง
อ๋อ
Bubble Pop ของฮยอนอาค่ะ
ครับ ป๊อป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 แล้วเต้น
ใช่ค่ะนั่นเลย
อ่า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 
ค่ะหลังจากนั้นหนูก็ชอบเขามาตลอดส่วนตอนนี้ก็จะมีเสี่ยวถิงวงเคปเลอร์ค่ะของเกาหลีค่ะ
อืมอืมเคปเลอร์อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ก็สาย Asian เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีไอดอลนะฮะ
ใช่
แต่ละคนเขาก็จะมีไอดอลของเขานะฮะ ของเราเองนะฮะเนเน่ครับ
อ๋อศิลปินใช่ไหมคะ
ใช่ครับไอดอลของคุณ
ก็ Beachy ค่ะ
Beachy โอ้
ใช่เป็นศิลปินแล้ว
เออเออเออคือชอบคือชอบวงของเราเอง
ใช่ ใช่ว่าทุกคนเน่เน่เน่รู้เอ่อรู้สึกว่าทุกคนเอ่อฝึกมากมากๆแล้ว
เออ ครับ
im- เอ่ออันนี้นะ improve
อืมอืมอืม
improve
อืม
อืม
ใช่แบบ hard ทุกคน hard work hard work work very hard
ครับ อือฮึ
ก็เน่เน่เอ่อเจ็บใจ
อืม
เจ็บใจ
ยุบ
เป็นอะไรพี่เป็นอะไร
<laughs> ก็ อะไรนะ <laughs> ชอบชอบมากชอบมากชอบทุกคนใช
<laughs> อ่าฮะ
เจ็บใจ่
เจ็บ
ชอบมาก
ทำไมนะ
ใจ
เจ็บใจทำไมนะ
เจ็บใจทำไม
เจ็บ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 ที่มี
เจ็บใจ
ชอบใช่
ความสุขเจ็บแบบจุกๆอ๋อ
โอ้
ใช่
ต้องใช้คำว่า รู้สึกว่าโดนใจอย่างนี้ป่ะโอ้
สุขใจ เออโดนใจ
ใจ
ดูโดนใจแบบว่า
ใช่
ใจ
ประทับ
ใช่มีความสุขมากวนอันนี้
เออ
นึกว่าเป็นอะไร
ใช่ฮะ
ใช่
นึกเป็นอะไร
เหมือนพี่โด่งตอนนี้ก็รู้สึกโดนใจอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้อย่างเงี้ยหรือถ้าจะใช้ภาษาในนี้คือตอนนี้พี่โด่งรู้สึกเจ็บใจ
เออ
เจ็บ
มากนะฮะเจ็บใจที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์กับสี่สาว
ใจ
Beachy ในวันนี้
ใช่
<laughs> นี่คือเสน่ห์นะครับเสน่ห์ของพวกเขาทั้งสี่คนนะครับ แล้วถ้าเกิดพี่โด่งถามลงไปอีกเพราะอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ Beachy มากเสน่ห์ของพวกเราพอมารวมกันสี่คนเป็น Beachy แล้วน้องแพมคิดว่าเสน่ห์ของวงเราคืออะไรครับ
ความเป็นตัวเองค่ะ
อ่า
พวกเราไม่มีขีดจำกัดหรือว่ามีกรอบอะไรมาครอบไว้แน่นอนอยู่แล้วตรงเนี้ยเราค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองเลยแบบที่พี่ดุจะเห็นแบบ
อืม ครับ
สดใส
อ่า
อ่ะแล้วเราก็มี character เป็นของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนในแต่ละคนค่ะแพมแพมว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นเสน่ห์ของ
ครับ อืม
Beachy
อืมคือจะชอบมุมไหนลองเลือกกันสัมผัสกันได้เสน่ห์ที่เราปลดปล่อยกันมาแบบสี่สาวสี่สไตล์อย่างเงี้ยน่ารักก็จะมีเซ็กซี่ก็จะมาเออดูเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในวงนี้หมดนะครับสนับสนุนกันด้วยจนกระทั่งปล่อยซิงเกิลมา
ใช่เลือกได้เลย อืม ใช่ มีหมด ใช่
Beachy เพลงนี้พูดถึงเล่าเรื่องอะไรครับ
ถ้าด้วยในเนื้อเพลงอะค่ะก็จะเล่าถึงผู้หญิงที่เอ่อเคยมีความรัก
อืม อ่า
ที่ดีแล้วก็วันหนึ่งเจอแบบคนที่ทำไม่ดีกับเราอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ย
เราก็เลย
ต้องใช้คำว่าผู้ชายแบบเลวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออเออเออเพราะเราอุตส่าห์ทำดีมาตลอด แต่เธอมาทำไม่ดีกับฉันน่ะ เออ
ใช่วันหนึ่งเราก็เลยอยากจะลองเปิด
ร้าย
อืมลองแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเราอยากจะแบบเป็นคนใหม่ที่เราสามารถเผชิญกับเอ่อโลกแบบ
เออ ครับ
คือเราเป็นคนร้ายไปเลยอ่ะ
เจอกับ เออเป็นคนร้ายไป
เรามันคนร้าย
แบบร้าย
เลย
อืม
สุดไปเลยแล้วกันถ้าดีแล้วไม่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้อะไรอะไร
ใช
ก็ร้าย
ประมาณนี้
อืม
ไปเลยแล้วกัน
่แล้วก็เออเหมือนให้ความมั่นใจกับผู้หญิงด้วยอะค่ะใช่เปิดเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงว่าเฮ้ยเราสามารถเป็นอย่างนี้ได้นะเป็นอย่างนี้ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ๊ยเออ
อืม อืม
ยังไงนะคะขอ
เออเออ
แบบ
อีกรอบหนึง
เออโอ้ยเฮ้ยเออนี่นี่นอกจากร้องเต้นเก่งแล้ว
โอ๊ย
การแสดงว่ามันเลิศด้วยนะเนี่ย
จริงๆเราเอกการแสดงนะคะโทรร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยเนี่ย นะฮะ
ใช่แม่
คือไม่จำเป็นต้องมาอ่อนแอหรือนั่ง่ร้องไห้
ใช ใช่
อืม
เราโชว์ให้โลกเห็นเลยว่า
เราฟาด
เราสตรอง
คุณไม่ดีกับเราใช่ไหมเดี๋ยวปลดปล่อยพลังงานออกมาซะเลย
อืมใช่
ใช่อย่างในเนื้อเพลงแบบถ้าจะคิดจะรักก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช
อย่างนั้นเลย อ่าเปิดใจ
่
move on ทันที ไม่ต้องไปแคร์ไอ้ผู้ชายเร็วๆแบบนั้นอ
ใช่
จริงเหรอ
ื
อ้าวยังไงแน่แน่
อุ๊ยอะไรอ่ะเนเน่
ม ต้องไปลองฟังนะฮะ นี่คือเอ่อเพลงของผู้หญิงยุคใหม่ ที่เราเข้มแข็งได้ถ้าเกิดเขาไม่ดีกับเรา เราก็ไม่ต้องไปง้อไปตามออดอ้อนผู้ชายที่มันไม่ดีกับเราอย่างนั้นเลย
อืมใช่ใช่
มันจะมีท่อนภาษาญี่ปุ่นคุณแรปว่าอะไรครับเนเน่ครับ
คือว่า
จำได้ไหม
<laughs> ได้ได้
โอ้พี่เจ็บใจมากเลยเนี่ยครับผม
From Bangkok to Tokyo คือ from Bangkok to Tokyo นะคะ
อ่าฮะ เออ
みんな stay low คือ みんなคือทุกคนนะคะ
อือ
ทุกคน stay low Beachy が来たら get down 来たらมีเอ่อ Beachy が来たら get down คือ
อืม
Beachy จะมาทุกคนต้อง get down นะคะ
อ
อื
ื
ม
มสี่สาวกำลังจะมาอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วเอ่อ last part นะคะ
ครับ
できるなら追いかけてみてよ
อือฮึ
คือ catch me if you can ค่ะ
อืม
อื
Catch Me If You Can นี่คือคุณร่วมแต่งลงไปในเนื้อเพลงนี้เอง
ม
ค่ะ
เลย อ๋อ แล้วท่านอื่นมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ยังไงบ้างฮะน้องแพมครับ
ถ้าเป็นของแพมจะเป็นส่วนของการออกแบบ part ร้องของตัวเองค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าแพมก็มีปรึกษากับทางครูปิ่นที่เป็นเอ่อโค้ชทาง vocal ของเราว่าแบบ
เออ
ถ้า part นี้เราร้องเป็นไปในแนวทางนี้จะโอเคไหมใช่ใช่
อย่างนี้ดีไหมอ๋อ นะฮะ แล้วของกีวีเองล่ะครับ
ของหนูก็เป็นท่อนบิดของหนูค่ะที่
อืม
อ่าจะเป็นเขาก็จะมีอ่ายังไงอะคะเรียกว่าการออกเสียง
ครับ
ให้ถูกต้องอะไรอย่างงี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เลยหนูค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจในการร้องเพลงเท่าไหร่ค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ได้ครูปิ่นมาช่วยในการไกด์ในการร้องเพลงค่ะ
ครับ อือฮึน่ารักสดใสจริงๆ แล้วกีวีร้องไปด้วยเต้นไปด้วยนี้มันยิ่งยิ่งเหนื่อยไหม เพราะปกติเวลาร้องตั้งใจร้องอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยากแล้วใช่ไหมแต่เพลงนี้พี่เห็นเราต้องร้องด้วยเต้นด้วย รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆ
ยากไหม
รู้สึกหอบบอกไปเลย
รู้สึกใช่ค่ะ
รู้สึกหอบนิดนึงค่ะพี่ธง
รู้สึกถ้าจะบอกว่า
<laughs> ถาม มันยากหรือเปล่าสำหรับเรา
คือ
ร้องด้วยเต้นด้วย
จริงๆหนูตอนแรกหนูรู้สึกว่ามันยากนะคะแต่ว่าเราก็ฝึกไปเรื่อยๆจนทำให้เรากล้ามเนื้อเราแบบชินกับท่าเต้นค่ะแล้วก็ฝึกกับการร้องไปด้วยทำให้แบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าที่อะค่ะกล้ามเนื้อแบบชินแล้วก็
อืม อือฮึ อืม ฝึกจนมันเป็นแบบว่า
ทำทำออกมาได้ปกติ
ทำออกมาเป็นอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ทั้งร้องทั้งเต้นลายประสานอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อ๋อ นะฮะ ถุงแป้งล่ะครับ
ค่ะของถุงแป้งก็จะเอ่อช่วยเอ่อครูปั๊มที่เป็น choreograph อะค่ะช่วยดูท่าเต้นในเอ่อของแต่ละ
ครับ
part ของแต่ละคนแล้วก็ช่วยดูแบบภาพรวมว่า
อืม
อืม
เฮ้ยแบบท่านี้เราควรทำแบบนี้พร้อมกันหรือว่าคนละท่าดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเราใส่ส้นสูงเต้นด้วยอะค่ะพี่โด
อืม ครับอุ๊ยผู้หญิงยากมากเลยนะ ใส่ส้นสูงแล้วต้องเต้นขนาดนั้น
ใช่เราเราใส่ส้นเข็มด้วย
โอ๊ย
ใช่
คนดูแล้วปวดขาปวดแข้งมากเลย แค่เดิน แค่เดินยังลำบาก อันนี้ต้องเต้นด้วย ยังไงต่อ
ใช่แล้วมันก็จะมีความทรมานนิดนึงแต่ว่าเราพวกเราสู้ตายกันมากเลยนะคะแบบเท้าบงเท้าบวมก็
อ่าพี่เข้าใจ อือฮึ
อืม
go on
อืม อย่างนี้น้องแพมกับถุงแป้งซ้อมกันนานไหมอะครับ
ไปต่อ
โอ้คือแรกๆอะค่ะแพมบอกตรงๆว่าแพมอะไม่ได้เต้นกับส้นสูงมาก่อนพี่โด่งแต่ทีเนี้ยช่วงแรกๆที่เรามีซ้อมกับส้นสูงนะคะ
ซ้อมกันนานไหม ครับ อืม
ตัวแพมนี่ข่วนไปหมดเลยนะพี่โด่งเพราะว่าโดน
อืม
แผลยังอยู่แผลยังอยู่
นี่แผลยังอยู่เลยเพราะเพราะว่าโดนส้นเข็มข่วนเวลาเราแบบยกขาหรือ
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
ว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ถือว่าเข้าใจกันแล้ว
ใช่
อ่า
ถือว่าเข้าใจกันดีแล้วกับรองเท้าเข้าใจกับรองเท้าดีแล้ว
เข้าใจกับรองเท้า
คุยกันดูเรื่อง
ได้แล้ว
เพราะปกติถ้าเต้นกับผ้าใบมันอาจจะคล่องแต่ถ้า
ใช
ใช
เกิด่ส้นสูงแล้วเต้นเนี่ยมันต้องซ้อมให้มันเหมือนเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของร่างกาย
่ ใช่ค่ะ
ใช
ใช่เพราะว่า
เรา
่ค่ะ
การทรงตัวมันยากกว่าด้วยค่ะกว่าผ้าใบทำให้แบบว่ามันต้องรู้สึกต้องเกร็งหน้าท้องด้วยแล้วก็
อือฮึ ครับ
อืม
รู้สึกแบบเกร็งขาด้วยค่ะมัน
เออ
จะยากกว่านิดนึง
โอ้ยเราต้องเต้นออกมาให้เซ็กซี่ด้วยนะกีวีเนาะ
แล้วแบบ
ใช่
ต่อให้เรารู้สึกแบบ โอ้ยพี่โด่งหนูกำลังปวดเลยเนี่ย
อืม
แต่ว่าต้องออกมา
ต้อง keep
นะ
เออ
energy
หุยวงนี้น่าติดตามนะฮะคุณผู้ฟังครับ ผมบอกเลยว่าหลายๆคนที่ได้รู้จักกับตัวตนของน้องๆ น่าจะมีใครหลายคนโดนตกไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> น่าจะโดนวงนี้ตกไปเรียบร้อยแล้ว มิวสิกวิดีโอ เล่าถึงอะไรฮะ นั่งรถไฟไปทะเลคือยังไง
เออแบบมือเบ้
แล้วเห็นมี featuring กับคุณ
ยอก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 
จาวิสด้วย
กับพี่จาวิส
ใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เล่าหน่อยครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง เอ็ม วี ตัวนี้ อ่า กีวีไหม กีวีไหม
ได้ค่ะก็คือเราทั้งสี่คนใช่ไหมคะเป็นโจรสี่สี่สาวสี่สไตล์นะคะก็จะ
อืมอืม
ไปขึ้นรถไฟที่จะไปปล้นค่ะ
ครับผม
ปล้นพี่จาวิก
เออ มันจะเป็นยังไงต้องไปดู เพราะรถไฟขบวนนี้ผมบอกเลยนะ คุณจะได้เห็นท่าเต้นต่างๆของสี่สาวแบบจัดเต็มบนขบวนรถไฟเลย ยากไหมฮะน้องแพมฮะ
อู้ยากยากมากค่ะด้วยด้วยอ่าพื้นณวันนั้นกับพื้นในห้องซ้อมก็ไม่เหมือนกันพี่โด่งใช่แล้วก็จะมีแบบอ่ามีมีไดไอซ์
เออ อืม อืมอืมอืม อืม
มีแสงสีที่มันวูบวาบเข้ามาวันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สู้สู้เหมือนกันค่ะวันนั้น
อืม ครับผม ถุงแป้งถ่ายทำนานไหมวันนั้นนะฮะบน
ใช่
ถ่ายทำนานค่ะ
รถ นั่นเป็นรถไฟจริงๆ หรือว่าเป็นเซตฉากขึ้นมา
เป็นเป็นเซตฉากค่ะค่ะแต่ว่าเออถ่ายทำนานเพราะว่าเราต้องเออทำกับเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณแบบตี
อ่าฮะ ครับผม
สามทุ่ม
เออเออสามทุ่ม <laughs> สามทุ่มใช่
โอ้โหอยู่กันยาวเกือบทั้งวันเลย เอ็ม วี ตัวเนี้ยนะฮะอยากให้เข้าไปดูจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่
อยากให้สนับสนุนนะฮะ วงการ T-pop Girl Group วง Beachy จริงๆนะฮะ เพราะว่าน้องๆตั้งใจทำกันมากๆเลย อย่างที่เนเน่บอก ทำกันมันจนแบบเจ็บใจโดนใจเลยทีเดียวนะฮะ สนุกไหมกับบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี วันนั้น
สนุกมากค่ะ
อืม
เป็นวนใหม่คือก็เอ่อ เอ็ม วี ก็ถ่ายใหม่ด้วย แล้วถ่าย
เอ็ม วี ถ่ายใหม่ อือหือครับผม
ใช่ ถ่าย เอ็ม วี ครั้งครั้งแรกที่ชีวิต
อืม
เปิดตัว อือหือ
อืม
ใช่ก็สนุกมากตื่นเต้น
อ๋อครั้งแรก
ครับ
มาก ไม่ไหว
อ่ะตื่นเต้นไม่ไหวตื่นเต้นไม่ไหว
อืม เอ อ
ใช่
ตื่นเต้นจนหนูนี่ทนไม่ไหวแล้วนะฮะเออ
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
อยากให้ทุกคนเข้าไปดูสนับสนุนวงนี้ด้วยใครที่อยู่ในไลฟ์ของเรานะฮะ กดไลค์กด love ส่งดาวมาให้สาวๆได้นะฮะ กับ Beachy นะครับ และนี่แหละคือตัวตนของทั้ง สี่ คน รวมไปถึงมิวสิกวิดีโอที่เหมือนเป็น เอ็ม วี เดบิวต์เพลงเดบิวต์ของพวกเรา พอปล่อยออกมาแล้วแพมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่
กับกระแสตอบรับที่แฟนๆเริ่มทยอยเข้ามา
หนูแบบตื้นตันมากพี่โด่งคือด้วยความที่ว่าเราเราเอ่อเป็นกรุ๊ปใหม่เราก็ไม่ได้ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังกระแสที่มันจะเข้ามามากขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอออกมาคนตอบรับให้การตอบรับที่ดีกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดมากๆค่ะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ อือฮึ
เอ่อสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนานาแพมแบบขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมเข้ามาเอ่อดูพวกเราให้กำลังใจ
อืม ครับผม โอ้โห ดีใจกับคุณมากจริงๆนี่คือ
โอ้ยหนูตื้นตันมากนะ
ซิงซิงเกิลแรกเท่านั้นนะนะ แล้วผมหวังว่า Beachy ยังจะมีผลงานดีๆ ให้กับแฟนๆ ได้ติดตามแบบนี้อยู่เรื่อยๆ นะ เดี๋ยวพี่โด่งจะช่วยแบบ อ่า เขาเรียกว่า ดึงให้คนเข้ามาตกหลุมรักพวกคุณมากขึ้นเรื่อยๆเ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณนะคะพี่โด่ง
ออ
ะ
กิวี่ กิวี่อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆ ตอนนี้ที่นั่งดูไลฟ์ของเราอยู่ครับ กิวี่ครับ
ก็ฝากทุกคนนะคะ
เออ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 วันนี้เราไม่มี
พูดเลยพูดเลย
วันนี้เราไม่มี welcome drink ให้นุ่น <laughs> ไม่ได้นะ คือจะเอามา welcome drink แต่ผู้ชายไม่ได้นะ เออ หลายคนส่งเข้ามานะครับ มากันทั้ง เอ่อ ร้องสดได้ไหมคะ มีร้องสดโชว์ได้ไหมคะนิดนึงน้องแพม
ได้ค่ะ
ต้องถาม leader วงก่อน
ได้ได้ค่ะ
อ้าวเอานิดนึงนี่ท่อนฮุกอะไรก็ได้โชว์เพลงนี้หน่อยครับ Beachy ฮะ
I am
อ่ะท่าไหน
เออ
เดี๋ยวนะคะขอเตรียมตัวนิดนึงค่ะ
เอา
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
อ่ะท่อนแรปท่อนแรปมา นี่นี่นี่ต้องมีโชว์ต้องมีโชว์
อ๋อเอาแบบเมื่อกี้
อ่านะฮะ พร้อมแล้ว Beachy ครับโอ้นี่นี่
ถ้าจะคิดจะรัก
น้องน้องน้องฮะ อย่าลืมอัดไว้ด้วยนะครับผม
เข้ามา
<laughs> พร้อมแล้ว จัดมาครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ห้าถ้าจะคิดจะรักก็เข้ามา แต่ถ้าจะคิดจะอืมก็ขอลา ถ้าทำตัวน่ารักจะซื้อบอลลองคาเทียมาฝากกันก็เอานะ I'm so sexy, call me bitchy. If you wanna be V I P, don't be a rude boy, I'm not your choice.
I'm gonna say sayonara from Bangkok to Tokyo. みんな stay low. Beachy が来たら get down. できるなら追いかけてみてよ。
จะมีไหมคนที่เข้าใจจะรักที่ฉันเป็นแบบนี้โอ้รอฉันรอเธอเข้ามามารับหัวใจไป So come
So come and get me.
I am bitchy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบละ money
ถ้าเธออยากทัชก็เข้ามา pussy
ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy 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 อ่า
โอ้ย so cute โอ้ยเซ็กซี่จริงๆนะครับ นี่คือขนาดแค่แบบให้แบบออเดิร์ฟนะ นี่ยังร้อนลุกเป็นแบบโหถ้าเป็นอาหารก็คือต้มยำอ่ะ มีครบทุกอย่างในหม้อ
ขอบคุณมาก
แซ่
นี้หม้อเดียว
เลยค่ะ
บซีด
เออ
เออ
ใช่ไหมมีครบทุกอย่างในหม้อนี้หม้อเดียวนะฮะ
ใช่
หลายคนตอนนี้ดูอยู่นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องๆ ด้วยเวลาน้อยจริงๆนะฮะ สัมภาษณ์วง Beachy เขาติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็หลายคนบอกว่าโอ๊ยจะละลายนะครับ เอาละฮะ เก่งน่ารักเซ็กซี่มากๆจากคุณมานะนะครับ แล้วก็มีหลายคนส่งดาวน้องพันไม้นะฮะ
สวัสดีค่ะคุณมานะ
ส่งเข้ามานะฮะหนึ่งร้อยดวงให้กับสาวๆด้วย
โอ้
โอ้ยขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณ
เอ
เลยค่
ค่
อ
ะ
ะ
เลิศมากพี่โด่งวงนี้เลิศจริงๆอ่าแล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้ได้ ให้น้องๆฝากผลงานเพลงนี้เลยครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามเพลง Beachy นะคะ แล้วก็ เอ็ม วี Beachy ใน YouTube Beachy ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามสตรีมมิ่งได้เลยนะคะ เพลง Beachy ค่ะ แล้วก็ฝากเอ่อ Beachy Official นะคะ ใน Instagram ค่ะแล้วก็
ครับ
Twitter Facebook แล้วก็ ไอ จี ของเรา
ซีของใช่
อ่านะฮะแพมครับปิดท้ายเลยฮะกับมิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงเพลงนี้ครับ
ทั้งสี่คนได้ค่ะ
Beachy ครับ
ส่งส่งข้าวเหรอคะ
เออใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวนะฮะไม่น่าทันแล้วเราต้องเข้าข่าวแล้วครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
เอาเป็นว่าให้ไปติดตามวงเรานะฮะตารางงานต่างๆ ดูได้ช่องทางไหนบ้างครับน้องแพมครับ
อ่าติดตามอ่าตารางงานต่างๆได้ทาง Beachy Official นะคะ ทาง Instagram หรือว่าทาง
ครับ
Facebook เหมือนที่ถุงแป้งได้บอกไปนะคะ
อืม อืม
อย่าอ่ารวมถึง
ทวิตเตอร์
Twitter
Twitter ด้วย แล้วก็อนาคตสำหรับซิงเกิลใหม่ยังไงต้องรอติดตามกันนะคะ
อ่าซิงเกิลที่ สอง รอติดตามได้เลยวันนี้เวลาน้อยจริงๆ จริงๆอ่ะสัมภาษณ์ Beachy พี่อยากจะขออีกสัก สามสิบ นาทีนะฮะโปรดิวเซอร์ไม่อยู่นะฮะไม่เป็นไรแต่วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะได้รู้จักกับทั้ง สี่ สาวมากขึ้น แล้วก็ขอให้ซิงเกิลนี้เดบิวต์ของน้องๆ ประสบความสำเร็จมากๆ มีซิงเกิลต่อๆไปก็อย่าลืม Mellow Living Your Pop ด้วยนะฮะวันนี้อาริกาโตะมากๆ
แน่นอนค่ะ
อาริกาโต
เลยนะฮะอาริกาโตะเน่ๆครับอ่ะขอเสียงดังๆปรบมือให้กับ
อาริกาโต
Beachy
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับ Idol Playroom ครับ
Idol Playroom